การช่วยเหลือผู้ป่วยอุบัติเหตุทางยานยนต์ 1. ตั้งสติ พิจารณาว่าเกิดอะไรขึ้น สภาพแวดล้อมณจุดเกิดเหตุเป็นอย่างไร มีอันตรายและเสี่ยงอะไรบ้าง จะช่วยอะไรได้บ้าง แต่ต้องตระหนักรู้อยู่เสมอว่าปลอดภัยไว้ก่อน 2. เรียกคนพลัน ในภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉิน โดยเฉพาะมีความรุนแรงหรือมีผู้ป่วยจำนวนมาก ต้องรีบโทรแจ้งสายด่วน 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือทางการแพทย์ โดยแจ้งเหตุที่เกิด โทรศัพท์ติดต่อกลับ บอกสภาพอาการคร่าวๆ และปฏิบัติตามคำแนะนำก่อนชุดกู้ชีพจะมาถึง หลังจากนี้อาจเรียกคนอื่นๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียงมาช่วยเหลือ 3. กันภัยก่อนหรือ Safety First ก่อนเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วย เช่น ควรสวมถุงมือยาง เสื้อคลุม แว่นตา เพื่อป้องกันสารคัดหลั่ง เป็นต้น 4. อย่ารีบร้อนเข้าไป มีภัยแฝง ต้องประเมินสภาพที่เกิดเหตุ และหาทางป้องกันอันตราย เช่น นำสิ่งของไปขวางกั้นช่องทางจราจรที่เกิดอุบัติเหตุ เพื่อให้ผู้อื่นรู้ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เป็นต้น 5. รีบนำออก เมื่อเข้าไปถึงตัวผู้ป่วย ควรประเมินสภาพผู้ป่วยและบริเวณที่ผู้ป่วยอยู่อย่างรวดเร็ว ถ้าบริเวณนั้นๆอันตรายควรนำผู้ป่วยออกมาก่อน 6. บอกสภาพ ตรวจสภาพอาการแล้วรายงานศูนย์สั่งการเกี่ยวกับปัญหาและวิธีการแก้ไข อาทิ การหายใจ การไหลเวียนของเลือด สติ เป็นต้น 7. ทราบสำแดง เมื่อทราบปัญหาแล้วให้รีบคัดแยกผู้ป่วยเพื่อดำเนินการต่อไป 8. ช่วยสุดแรง ปฐมพยาบาลและช่วยเหลือขั้นต้นตามขั้นตอนและอาการบาดเจ็บ 9. ส่งโรงหมอ นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
1669 โทรฟรีแต่อย่าโทรเล่น ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา